ดึงเกมทุกอย่างไม่ให้ไทยนั้นมีเรือเรือดำน้ำนะครับแล้วก็ไม่ให้จีนนั้นขายเรือดำน้ำให้กับประเทศไทย ตอนนี้คณะรัฐมนตรีของไทยนะครับได้ลงนาม ยินยอมที่จะเปลี่ยน นะครับข้อตกลงแล้วก็ซื้อดำน้ำจากทางฝั่งจีน เป็นที่เรียบร้อยนะครับปัญหาระหว่างไทยกับเขมรยังคงไม่จบนะครับ ถึงแม้จะมีการวางข้อตกลงไปแล้วตอนนี้ก็ดูท่าทีกันระหว่างทั้งสองฝ่าย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจแน่นอนฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นร้อนๆฮะที่เกิดขึ้น ในหลายเรื่อง เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ฮะรองนายกรัฐมนตรีของอังกฤษก็ รุด ฉุนสั่งปักกิ่ง ต้องอธิบายพิมพ์เขียวสถานทูตใหม่ ขนาดยักษ์เตรียมผุดกลางกรุงลอนดอนนะครับแบบแปลน แอปเซนเซอร์ห้องใต้ดินมีอุโมงค์ด้านในไม่ให้รู้ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ารองนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ นะครับได้ยื่นหนังสือต่อสถานทูต จีน ในเวลาสองสัปดาห์ก่อนที่มีการตัดสินใจออกมาและ จะอนุญาตพิมพ์เขียวและผุดสถานทูตจีนใหญ่ที่สุดในกรุงยุโรปนะครับ กลางกรุงลอนดอนนะที่ราคาหุ้น บริษัทชิปนะครับทั่วเอเชียร่วงกราวเว้นรายใหญ่ ที่ลงทุนหนักในสหรัฐอเมริกา สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าคำขู่รีดภาษีเซมิคอนดักเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทรัมป์กำลังถล่มราคาหุ้น ชิปนะครับทั่วเอเชียในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมายกเว้นบริษัทยักษ์ใหญ่ ที ซี เอ็ม เอส และ Samsung ที่เป็นผู้นำสหรัฐอเมริกา ที่ผู้นำสหรัฐอเมริกาประกาศยกเว้นเนื่องจากมีแผนการลงทุนมหาศาลในสหรัฐนะครับในขณะที่ ชิป มอสโกในฝันนะครับสุลต่านมาเลเซีย ตรัส นะฮะเยินยอประธานาธิบดีของรัสเซีย เป็นความฝันที่ได้พบกับวลาดาเมียร์ปูติน ระหว่างเยือนมอสโกครั้งแรกกระชับความสัมพันธ์ มาเลเซีย แล้วก็รัสเซียเล็งหาเพื่อนใหม่ที่ไว้ใจได้ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า สมเด็จพระราชาธิบดีอิบราฮิมนะครับทรงตรัสเยินยอผู้นำของรัสเซีย ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินว่าเป็นฝันของพระองค์ที่ได้พบกับปูติน มองรัสเซียเป็นมิตรที่สำคัญ และไว้ใจได้หลังเข้าเป็นชาติพันธมิตรกลุ่มบริกส์ ตามบราซิลไม่สนใจคำขู่เก็บภาษีชาติ สมาชิกที่มีรัสเซียจีนเป็นแกนนำโลก ต้านตะวันตกนะครับ ในขณะที่เรื่องของเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ลงหกวันติดต่อกันหลังจากวลาดาเมียร์ปูตินทรัมป์ เตรียมพบกันในเร็ววันนี้หุ้นสหรัฐอเมริกาปิดผสมผสานนะครับทองคำสูงสุดในรอบสองสัปดาห์ ราคาน้ำมันขยับลงหกวันติดต่อกัน หลังวังเคมลินเปิดเผยว่า ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย พบปะกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเพิ่มความคาดหวังทางการทูตในการยุติสงครามยูเครนส่วนวอลล์สตรีทปิดผสมผสาน แม้มาตรการรีดภาษีมีผลบังคับใช้แล้ว ขณะที่ปัจจัยดังกล่าวดันทองคำแตะระดับสูงสุด ในรอบสองสัปดาห์นะครับในขณะที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เคือง สหรัฐอเมริกาไม่ลดการรีดภาษีสูงลิ่ว เราหาทางยกเลิกคำสั่งซื้อ เอฟ สามสิบห้า กว่า สามสิบ ลำ บรรดานักการเมืองเกือบทุกพรรคในสวิตเซอร์แลนด์กำลังหาทางยกเลิกคำสั่งซื้อฝูงบินล่องหน เอฟ สามสิบห้า เอ จำนวนหลายสิบลำจาก Lockheed Martin บริษัทยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกา หลังโดนัลด์ทรัมป์ยังคงเดินหน้ากำหนดเพดานภาษีสวิตเซอร์แลนด์สูงลิ่ว ติดอันดับต้นๆชาติที่ถูกรีดภาษีหนักหน่วงที่สุดในโลก นะครับในขณะที่โดนหนักสุดๆมาตรการ รีดภาษีรถยนต์ของทรัมป์กระทบโตโยต้ากว่า สามแสน ล้าน โตโยต้าคาดหมายนะครับว่าจะรับผลกระทบจำนวน เก้าพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หรือราว สามแสนหกพัน ล้านบาท จากการรีดภาษีรถยนต์นำเข้าสหรัฐอเมริกาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถือว่าหนักหน่วงที่สุด เมื่อเทียบกับบริษัทอื่นๆ จนถึง ตอนนี้นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ยินดีไทยกัมพูชาบรรลุข้อตกลงหยุดยิงนะครับหวังสองฝ่ายยึดถือเพื่อมุ่งสู่สันติภาพที่ยั่งยืน มาโก รูบิโอ นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาแสดงความยินดีต่อการประชุมระหว่างไทยกับกัมพูชาที่กัวลาลัมเปอร์ ระบุเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญสำหรับเสริมความแข็งแกร่งแก่ข้อตกลงหยุดยิงขณะที่เอกอัครราชทูตอเมริกันประจำมาเลเซียชี้ว่าการพบปะ ดังกล่าวนะครับถือว่าเป็นย่างหนึ่งที่มุ่งหน้าสู่สันติภาพที่ยั่งยืน นะครับในขณะที่ สร้างระบบโลกใหม่จับตา รัสเซียอินเดีย จีนนะครับประสานความร่วมมือ ท่ามกลางการรีดภาษีของทรัมป์ รัสเซียและอินเดียย้ำถึงความมุ่งมั่นในการเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ ในการเจรจาด้านความมั่นคงทวิภาคีในกรุงมอสโกหนึ่งวันหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาแถลงรีดภาษีสูงลิ่วเล่นงานสินค้านำเข้าจากอินเดียนะครับสืบเนื่องมาจากการซื้อน้ำมันของมอสโกการเคลื่อนไหวที่มีขึ้นหลังจากที่มีการเปิดเผยว่าว่านายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีจะเดินทางเยือนจีนเป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดปี นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งอินโดนีเซียก็ เล็งอพยพด่วนนะครับปาเลสไตน์ได้รับบาดเจ็บนับพันคนขึ้นเกาะไร้คนอาศัยใกล้สิงคโปร์และก็มาเลเซีย ในขณะที่คณะรัฐมนตรีของเบนจามินเนทันยาฮูไฟเขียวยึด กาซา ซิตี้ นะครับแผนยุติสงครามการควบคุมกาซาทั้งหมด สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าคณะครม.เทียวีฟนะครับ อนุมัติแผนของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮู ครองเมืองกาซาซิตี้ ระหว่างอินโดนีเซียเตรียมอพยพผู้ป่วยปาเลสไตน์จำนวน สองพัน คนเข้า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เล็งให้อยู่บนเกาะ ลากัง เล็งให้อยู่บนเกาะกาลังนะครับนอกชายฝั่ง สุมาตรา ไม่ห่างสิงคโปร์และรัฐยะโฮของมาเลเซีย อ้างเหตุตกเป็นเหยื่อของสงครามที่โหดร้าย แต่ไร้หลักประกันการส่งตัวกลับตะวันออกกลางหลังจากนั้น นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องไทยต้องระวัง สื่อของกัมพูชานะครับก็ชี้กัมพูชาต้านเครื่องบินรบไม่ไหว นะฮะหมดทางสู้เร่งพัฒนากองทัพโดรน การปรากฏตัวของโดรนของทหารนะครับประกอบกับความพร้อมของไทยที่เปิดฉากโจมตีทางอากาศด้วยเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ตอกย้ำถึงความแตกต่างอย่างมโหฬารระหว่างกองกำลังกัมพูชาและกองกำลังที่ใหญ่กว่าและมั่นคงกว่าของชาติเพื่อนบ้าน ตามรายงานของซีดีโพสต์ สื่อมวลชนเขมรนะครับภาคภาษาอังกฤษพร้อมแนะนำให้กัมพูชามุ่งหน้าสู่การพัฒนา ศักยภาพโดรนเป็นสำคัญการพาดหัวของเว็บไซต์ซีรีโพสต์ที่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ระบุว่าแม้กัมพูชามีประสบการณ์มากมายในการสู้รบ จากสงครามนองเลือดต่างๆนานาในช่วงทศวรรษที่ ยี่สิบ แต่การลงทุนของไทยในเทคโนโลยีและเตรียมพร้อมทางทหารแสดงให้เห็นถึงความ หลักประกันความได้เปรียบโดยเฉพาะเห็นหลักฐานที่ได้จากการที่ไทยใช้เครื่อง เอฟ สิบหก ขึ้นปฏิบัติการภายในไม่กี่นาทีหลังจากที่มีการสู้รบและเกิดการปะทุขึ้น
หาไทยว่าเหมือนกับไปหลอกจับมือนะแล้วก็เอาทหารไทยไปล้อมอยู่ข้างหลังแล้วก็เอาปืนจี้
อืม แล้วก็จี้อา
ถ้าทหารไทยทำอย่างนั้นได้จริงนะ ไอ้สิบแปดคนนี้โคตรโง่เลย ผมบอกเลยว่าคือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าคุณแบบไม่มีความฉลาดเฉลียวฉลาดเลยอ่ะ
อา อ่อนด้อยมาก
อ่อนด้อยมากที่เราสามารถไปทำอย่างนั้นได้อ่ะเพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องโกหกลวงโลก
เออ ครับ อืม
นะครับยุทธการที่เกิดขึ้นวันนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเราอ่ะผ่านแนวออกตีเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
ครับ
เพื่อเข้าตีช่องซำแต่
อืม
ยิงกันจนกระทั่งถึงห้าทุ่มห้าสิบห้าเราหยุดยิง ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเที่ยงคืนเนี่ยเขายิงกลับอีกพอยิงกลับอีกเสร็จปั๊บเราขออนุมัติ ว่าจะขอยิงตอบโต้ได้ไหมได้ผู้บังคับบัญชาอนุมัติปั๊บทหารม้าส่วนนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เข้าตีอีกก็ยิงกันอีกจนกระทั่ง
ครับ
ถ้าจะหา โฆษกที่ชนกับทางนั้นได้มันที่สุดก็น่าจะเป็นดิฉันนะคะก็ตามข้อตกลงค่ะดิฉันก็เลยยินดีที่จะมาช่วยงานตรงนี้
ครับ ผมขออนุญาตที่จะ เปิดตัวนะครับโฆษกจิตอาสาของสบทกเพิ่มเติมนะครับเพื่อ บอกตรงๆก็ได้นะครับเพื่อที่ได้ ปะทะกับทางพลโทหญิงมาลีนะครับ คือ คืออย่างน้อยนะครับอย่างน้อยนะครับตอนนี้ผมได้ อย่างน้อยนะครับความได้เปรียบที่ผมมั่นใจก็คืออย่างน้อยสวยกว่าแน่นอนนะครับ โฆษกสบทกเป็นนางสาวไทยนะครับโฆษกของ กระทรวงกลาโหมกัมพูชานะไม่ไม่ใช่นางสาวกัมพูชานะครับเพราะฉะนั้นผมขอเปิดตัวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแต่การทำงานของ พี่บุ๋มเนี่ยเนื่องจากพี่บุ๋มจะมีงานมากมายนะปัจจุบันก็ทำงานอยู่ในพื้นที่สี่จังหวัดด้วยนะครับผมก็ ขอความกรุณาพี่บุ๋มว่าก็ช่วยตอบโต้นะครับทางออนไลน์นะครับแล้วก็ผมจะผมและทีมงานจะสนับสนุนข้อมูลนะครับให้กับพี่บุ๋มในการที่จะ แถลงข่าวนะครับ
ในฐานะโฆษกนะคะก็ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวกับสื่อแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะคะที่ตกลงมาทำหน้าที่ตรงนี้เป็นเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่มานานแล้วเราเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเห็นความอดทนของพี่น้องทหารนะคะและในฐานะที่เป็นจิตอาสาตรงนี้ด้วยนะคะเลยอยากจะเป็นสื่อกลางที่ชัดเจนแล้วก็ เป็นสื่อกลางที่สามารถคุยกับทั้งสื่อแล้วก็ประชาชนรวมถึงฝ่ายทหารให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับความเป็นจริงรวมถึงการบอกกับต่างประเทศด้วยว่าเกิดอะไรในประเทศไทยของเราค่ะแล้วก็ทางพี่ๆทหารเขาก็ประชุมกันนะคะ เขาบอกว่าถ้าจะหา โฆษกที่ชนกับทางนั้นได้มันที่สุดก็น่าจะเป็นดิฉันนะคะก็ตามข้อตกลงค่ะดิฉันก็เลยยินดีที่จะมาช่วยงานตรงนี้เพื่อประเทศไทยของเราค่ะขอบคุณค่ะ เอ่อไม่กลัวเรื่อง fake news อยู่แล้วค่ะนะคะอย่างที่อย่างแรกค่ะบุ๋มไม่กลัวเรื่อง fake news เพราะเราเป็นคนชัดเจนและเป็นคนตรงอยู่แล้วอย่างที่สองก็คือเอ่อบุ๋มเชื่อว่าสื่อไทยเองก็รู้จักตัวบุ๋มเป็นอย่างดีแล้วเราก็ทำงานด้วยกันมานานเนาะนะคะจะรู้ว่าบุ๋มชัดเจนมากแค่ไหนค่ะดังนั้นกับทางฝั่งนั้นพูดอะไรมาพวกเรา
ในเชิงปรากฏการณ์ที่เราเห็นตอนนี้นะครับเราคงเห็นว่าในส่วนของมาเลเซีย ตอนนี้กษัตริย์ของมาเลเซียก็เดินทางสร้างความสัมพันธ์กองกับทางฝั่งของรัสเซีย ในขณะที่ หลายประเทศ นะครับก็เดินหน้าเข้าจับตาร่วมกับกลุ่มบริกส์นะครับที่มีรัสเซียจีนเป็นการนำสำคัญ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็แสดงความยินดีฮะที่ไทยกับเขมรนั้นมีการจับมือกันได้ นะครับการเข้าร่วมกลุ่มบริกครั้งนี้คงแสดงให้เห็นว่าการรีดภาษีของทรัมป์กำลังส่งผลกระทบ กับทรัมป์เองอย่างรุนแรงโดยเฉพาะการรีดภาษี อินเดียสูงถึงร้อยละห้าสิบเลยทีเดียว เรื่องของสถานการณ์ไทยกัมพูชาฮะสหรัฐอเมริกาก็แสดงความยินดีฮะที่ไทยกับสหรัฐอเมริกามีการจับมือกันอย่างเป็นทางการโดยสถานทูต ไทยนะครับประจำส สถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยก็แสดงความยินดี นะครับแต่อย่างไรก็ตามข้อตกลงทั้งหมดสิบสามข้อ นะครับในการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ประเทศมาเลเซีย ตอนนี้ก็ทำให้สถานการณ์หยุดยิงเกิดขึ้นเป็นการชั่วคราวแต่ตอนนี้ทหารไทยยังไม่มีการประกาศให้ประชาชนและโรงเรียนที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับเข้าสู่สภาวะปกติ ยังคงให้คนส่วนใหญ่พักอาศัยอยู่ในที่พักพิงเป็นการชั่วคราวอย่างไรก็ตามในกระทรวงกลาโหมของประเทศไทย ก็มีการปรับให้บุ๋มปนัดดาเข้ามาเป็นโฆษก ทำการต่อสู้กับทางฝั่งของมาลีที่ใช้การต่อสู้และภาษาและเป็นผู้หญิงในขณะที่โฆษกของไทยนั้นก็ เป็นผู้หญิงการตอบโต้สองฝ่ายฮะจึงเกิดขึ้นแน่นอนฮะจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเขมรจนถึงขณะนี้ยังคงไม่ค่อยดีนักนะครับซีรีโพสต์สื่อของเขมรก็ยุให้เขมรนั้นต้องทำการจัดซื้อโดรน แต่ที่แน่ไทยเรื่องของเรือดำน้ำ นะครับได้มีการลงนามเรียบร้อยตกลงที่จะให้ซื้อเรือดำน้ำที่ใช้เครื่องยนต์ของจีนหลังจากที่เยอรมนี ดึงเกมทุกอย่างไม่ให้ไทยนั้นมีเรือเรือดำน้ำนะครับแล้วก็ไม่ให้จีนนั้นขายเรือดำน้ำให้กับประเทศไทย ตอนนี้คณะรัฐมนตรีของไทยนะครับได้ลงนาม ยินยอมที่จะเปลี่ยน นะครับข้อตกลงแล้วก็ซื้อดำน้ำจากทางฝั่งจีน เป็นที่เรียบร้อยนะครับปัญหาระหว่างไทยกับเขมรยังคงไม่จบนะครับ ถึงแม้จะมีการวางข้อตกลงไปแล้วตอนนี้ก็ดูท่าทีกันระหว่างทั้งสองฝ่าย นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ